พี่เพลินฟังแม่นะ สวัสดีค่ะ อ่ะ high five high five อ่ะ high five เปิบอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งว้าวเชิดไว้แล้ว high five อ่ะแม่ขอ high five นะ ว่าไม่ใช่ข้างเดียวข้างเดียว เออ อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง เอออ่ะอีกทีเออ แล้วพาเพลินอ่ะ พาเพลินอ่ะ แดดมันส่องลูก พาเพลินอ่ะ ไปเอา ตุ๊กตามังกรสีแดงให้แม่ แม่จะเอาขนมแล้ว แม่จะไปรอขนมนะ คิดออกไหมมังกรสีแดงอ่ะเป็นยังไง ฮะ แสงแดดสะท้อนมาก หนูจำ <laughs> หนูอ่ะ เอาตุ๊กตามังกรสีแดงที่ซื้อมาใหม่นะ ตัวใหญ่ๆอะนะ ในตะกร้านะ มาให้แม่ แม่ไปหยิบขนมก่อน เร็ว เร็ว มา ไป เร็ว ตุ๊กตามังกรสีแดงตัวใหม่ เร็ว อึ๊บ อึ๊บ นี่ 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 ขนมตับเป็ดรออยู่ เร็ว อึ๊บ ตุ๊กตามังกรเลยตะกร้า สีแดง yes yes เก่งเว้ย yes ดึงมาออกมา เย้ เก่งมากโอ้ยรู้ทุกอย่าง มังกรสีแดงในตะกร้าก็รู้ อีกทีนึง โอ้ เก่งเก่งเก่ง ไม่ได้ง่วงนอนอย่างเดียวอะเนี่ย พี่เธอรู้ป่าวว่าแม่หงายท้องเข้าไปในนี้ละ เออ อ่ะ ให้จับเป็ด2ชิ้น อ่ะ แล้วไปรอแม่เตรียมลงไปข้างล่างกัน ไป ไม่ต้องมัดก้น ไม่ต้องมัดก้น เดี๋ยววันนี้ไปอาบน้ำแล้ว เออ ตุ๊กตาไง ตุ๊กตาในตะกร้าไงลูก เออ ต้องให้บอกตัวเหรอคะ ฮะ แม่ ไม่ชี้ตัวก็ไม่เอา ทำไมต้องสั่งให้สั่งทุกเรื่องเลยอ่ะพี่เพลิน ไปเดี๋ยวก่อน อ่ะ ไปลงแม่จะจามอีกแล้ว น้องลงไปตั้งแต่7 โมงกว่า ป้าเขาตื่นเช้า จิ๋ว เอาพี่ป้าเขาไม่ใส่ขากางเกงให้หนูอ่ะ ฮะ เออ ไม่เป็นไรฉี่ก็เดี๋ยวซักได้ เออ ไปเถอะ ไปหาป๊า ไปหาป๊า เออ ดูสิขาห้อยตองแต่งตองแต่ง อะไร ทำไมแม่ลงมาช้าเหรอ ดู ฮะ ใส่ขากางเกงให้มา เหงา แล้วทำไมลงมาแต่เช้างง ชามไปเลย เร็วๆ เอาชามไปในครัว เอาชามไปในครัว จิ๋วมาหาแม่ อ่ะไปเลยพี่พรไปรอในครัว ไปรอในครัว ไปเลยพี่พร มันไม่แย่งหรอกไป
นี่หยุดนั่งลง นอนเลยดูดิ ต้องอยู่ข้างหน้าให้ได้ดิมึงเนี่ย
จิ๋ว
เดี๋ยว
จิ๋วทำไมจิ๋วเป็นแบบนี้อีกแล้วอ่ะดู จิ๋ว
นี่อันนะ อันนี้
โอ
พาเพลิน้
ย เดี๋ยวยื่นให้แม่หน่อยนะแม่ถ่ายคลิปให้พี่โลนะ ยืนสวยๆหน่อยนะ
เดี๋ยว
เก่งมากพี่เพลินหันจิ๋วไปเก่ง ไม่ต้องไหนโอ้
เยะโดน อีก5 นาที อดทนนิดนึงแป๊บเดียวเข้าใจบ่ เดี๋ยวพาไปกินข้าวน่ะ ตัวเล็กเนี่ยแป้นแลนกับใครเลยมาสะกดก่อนใครเลย รอก่อนแล้วมองอะไรอย่ามันหาอะไรเล่นบนโต๊ะทำงานแม่ เนี่ย เสียงเล็กเสียงน้อย ชวนพี่เล่นหรือว่าไม่พอใจอะไร ดูมัน เฮ้ยพร้อมไหม พร้อมแล้วยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆให้แม่ใส่มัดตูดพี่เพลินก่อน ตัวเล็ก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 ลูก เอาตัวเล็กลูกตัวเล็กตัวเล็กพี่เพลินตัวเล็กนี่ตะกร้าสีแดงกุ้งแดง yes เอาไปลูก ไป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 กินข้าวไปกินข้าวนะ พี่เพลินทำไมมันต้องใช้เสียงด้วยวะ ทั้งคู่เลยแต่ว่าพี่เพลินไปก่อนนะจิ๋วรออ่ะพี่เพลินมามัดหนังตูดก่อนแม่มามัดตูดก่อน แป๊บหนึ่งโอ๊ย โอ้หาวปะเอาตุ๊กตามาเอาตรงนี้ไอจิ๋วรอก่อนลูกจิ๋วรอก่อนจิ๋วยางจิ๋วยางจิ๋วรอก่อนรอก่อนแม่พาพี่เพลินไปก่อนมาทีละตัวทีละตัว อ่ะจิ๋วรอก่อนนะลูกให้พี่เพลินไปก่อน เดี๋ยวมาแป๊บหนึ่งคนเก่งรอก่อน ไม่รอแม่เลยเหรอ โห หนาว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 ไป มิน่ะ ไปฉี่เลยไปฉี่เลยน้องเอาลูกฉี่ก่อน มามาไม่วิ่งไปหาป้านะมามามาคนอยู่เยอะไม่ได้เลย ไม่รอแล้วเบื่อ ไปเลยอากาศหนาวแม่โอ๋แบบฟึดฟัดฟึดฟัดแล้วค่ะเย็นๆเนี่ยจะหนาวไอ้หัวค่ำอย่างเงี้ยตกกลางคืนอ่ะมันจะหนาวกว่าตอนเช้า อ่ะพี่เพลินมาแล้วหลิวจิ๋วหลิว ต้องเอาหัวเข้าไปซุกกัน ดูมาเช็ดกระตูดที่เพลินก่อน หนูพร้อมตั้งนานแล้วแม่จ๋าเอาไป เดี๋ยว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 ดึงขากางเกงก่อนเดี๋ยว ลืมดึงขากางเกงขึ้นเดี๋ยวฉี่เลอะขาไปไปเลยนะไปฉี่นะไปฉี่นะ ไปเลยเอ๊ะยังอีก เอ๊ะเอ๊ะ ดิ ไอ้ดิ ดีดให้ โอ้โหอะไรเนี่ย ไม่ยอมฉี่จะเล่นกับลุงเล็กไปเลย โอ้โห ต้องวีดยันนอนทุกคน <sighs> ไปหาป้าดีๆ ไปลุกไปหาป้าดีๆ ดูหาง เอาไปลุกอึ๊บ ไปดิไปต้อนรับป้าก่อน ไป ไปสิไปต้อนรับป้าก่อนเร็ว มังกรแค่ว่องแล้ว เร็วเร็วเร็ว ลุกลุกลุกอึ๊บไปดิเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว แย่งไปเลยแย่งไปเลยแย่งมังกรไปเลย โอ้ไม่ลุกละทุกคนดูฟุตบอลละ
สนใจแล้วดูฟุตบอล
เห็นปะดูฟุตบอลละไม่สนใจป้าละป้าเข้าห้องแล้วนะลูกป้าห้องส้วมแล้วนะ จิ๋ว
ไปนอนนะ
ไม่ดูบอลไม่ขยับแล้วอ่ะ <laughs> เสร็จแน่ เสร็จแม่ไม่ช่วยนะ แม่ไม่ช่วยนะ เสร็จแล้วเสร็จแล้วป้าจ้องแล้วเอาแล้วทำไงอ่ะเอ้ยเอ้ย พี่เพลินไม่ลุกมาช่วยน้องเหรอ เฮ้ยเสร็จเสร็จเสร็จ แม่ก็ลุ้นมากกว่าลูกอีก พี่เพลินหยิบรีโมทให้แม่หน่อยเห็นไหมไม่หลับอ่ะ แกล้งอ่ะ หยิบรีโมทให้แม่หน่อย รีโมทอยู่ไหน ไหนหาดิรีโมทอยู่ไหน อยู่ไหน ไม่บิดขี้เกียจก่อนรีโมทอยู่ไหนหา ไหนเดินหาดิ
รีโมทอยู่ไหน รีโมท
ไหนเอารีโมทให้แม่ก่อนไหน
ไม่มีนะไม่มี
ตรงนี้เปล่าตรงเดเรมอนหรือเปล่าลูก ตรงนี้ป่ะลูก
นี่อยู่ตรงนู้นตรงโดเรมอนนู่น
โน่นโน่นตรงคลังป่ะลูกตรงคลังก็ป่ะดูดิ ไหนเจอยัง
รีโมทนะ
<laughs> ไม่ใช่ขนมรีโมทรีโมทลูก พี่เพลินนี่ไงจิ๋วหยิบแล้วนะ
รีโมทมา
พอเพลินเอารีโมทให้ก่อน
ไม่มี
นี่ไงลูก
นี่มันกล้อง
กล้องลูกกล้องมานี่มานี่
ไอ้รีโมทอยู่ไหน
จิ๋วอยู่ไหนจิ๋วจิ๋วจิ๋วนู่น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 นี่พี่เพลินจิ๋วมาเอาเร็วจิ๋วเห็นยังแม่เห็นแล้วนะ จิ๋วเห็นไม่ใช่คลัง พี่เพลินนี่ไงลูก โธ่ โธ่ไม่ได้อีกลื่นอีกรีโมทอันนี้มันไม่ดีเนาะ ต้องจับขยับคว่ำให้ไงมันไม่ไอ้นอนวางนอนไม่ได้
ใคร ไม่
ให้แม่ดิลูกแม่ขอ มาแม่ขอ แม่ขอเก่งมากแกปล่อยอ่ะเราไปเอารางวัลกับป๊าเอาไปเอารางวัลกับป๊า เอาไปเลย เอาไปเอารางวัลกับป๊า
เนี่ย
เพราะว่าเดี๋ยวปาก็ออกมาให้อีกตอนอาบน้ำเสร็จค่ะ
นะช้า
จิ๋วอะคะ เออ ไป